มีไม้อยู่ในกล่อง
จากตอนที่แล้วซึ่งเราระเบิดนะครับ
ไม้อยู่ในกล่อง
โอเคเอาไม้ขึ้นมา
โอ้โหบานเลย
เอาแล้วเราเก็บกระดูกมาได้ไงเนี่ย
นี่ไง stick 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 เร็ว
สติ๊กเอามา
อยู่นี่เออ มาส่วนขอขอตังค์ไปเขาเก็บไว้แล้วนะ
โอเคฮะ
จริงโคอะไรพวกนี้
เอาเฮ้ยบังอาจไป
โคเขาเก็บไว้ในกล่อง
เฮ้ยระวังสไปเดอร์ด้านหลัง
ก็ว่าจะตัวอะไรตี
เกือบไม่ทันนะผมก็เกือบไม่ทันนะ
โอ้ย โอ้ยคลิปนี้เป็นคลิปที่เสียวมากที่สุดแล้ว
ตกใจหมดเลย
โดยเฉพาะคลิปเมื่อกี้คลิปที่แล้ว โดยเฉพาะคลิปที่แล้ว
เอาดาบของผมนะครับอยู่ไหนอะ
ดาบเรามีแล้วโอ้ย
ขอขอคราฟดาบเพิ่มนะ
โอ้ย
ตกใจหมดเลย ตัวอะไรระเบิด
ไอคลิปที่แล้วมัน สุดยอดมาก
ผมไม่น่าลงผมไม่น่าลงเลยนะครับ
โอ้ยดินหมดดินหมด
มันอยู่ที่ผมหมดเลยอะสิบสองอันเนี่ย
เอามาเก็บใส่กล่องแล้วโอ้ยมันจะทำบ้าน
เฮ้ยเอาต่อ เออผมว่าผมปิดมอนดีกว่าไหม
ไม่
ผู้ชายยัน ผู้ชายยันนี่คือการผู้ชายยัน
ผู้ชายอยากคิดเพื่อระเบิดตู้
เอาพี่แกกเราอะพี่แกกอะอยู่ในกล่องแล้วใช่ไหมอ๋อโอเค
มีแต่พี่แกของไอ
โอเคลงไปกันลงเหมือง
ทำไมคนนี้ใช้สวัสดิการไม่ได้
เฮ้ย ผมผมว่าผมไม่น่าจะไม่ลงเลยนะคลิปที่คลิปเมื่อกี้ครับเมื่อกี้เยียตรง
สุดยอดเอาประตูอ๋อเจอละ
ประตูเราวางไว้ในกล่องแล้วนะครับ
โอ้ยมีโคมไหมฮะขอหน่อย
มีนะครับไม่ไม่มีสิ จะมีได้ไง
ก็ชาโคอ่ะ
ชาโคไม่มี
เอ้าก็ก็ไอเก็บใส่กล่องไปแล้วห้าอัน
ก็ ก็ใช่ไงเราก็นึกว่าของส่วนรวมไงผมก็เลยเอามาคราฟ <laughs> ขอโทษที
มีทอดไหม
มี
แบ่งแบ่งให้ใส่ในกล่อง
มีสามสิบสามอันอะมันก็
งั้นก็ก็แบ่งก็แบ่งสักสิบเอ็ดอัน
โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด อ่ะเอานี่ไป
แปดอันเอง
ไรปะ อ่ะครบแล้ว
โอเคโอเคโอเค ต่อไป
ไปกันเถอะ
โอ้ย เสียวเสียวไอคลิปที่แล้วมากเลย
<coughs> เฮ้ย
โอ้ย
เสียงอะไร
ไม่รู้อ่ะเหมือนโดนอ๋อตก ไม่ตาย
โหเจอ dirt อะ
เอ๊ะ spider
พวกเราไม่มีอาการเปิดพัดลมนะครับ
เจอดิน
ใช่
เจอโค
โอ้โหเจอโค้ดนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องเฮ้ยคุณมีพัดลมไหมครับผมร้อนนะครับ ตกลงมีไหมครับ
แป๊บนึงค่ะ รอรอคลิปนี้ให้เสร็จก่อนฮะ
ครับ
เราจะมาขุดโคกันนะฮะ เย้โค
เฮ้ย